ไปเลยเพื่อน <laughs> กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OSAPTV นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ใน PUBG Lite แล้วนะครับ เฮ้ย ไปเลยเพื่อน อันนี้เราปิดปิดไมค์ไว้นะครับ เราคุยคนเดียวเราคุยคนเดียว <laughs> เฮียเพื่อนแม่งยังปั่นอะ เฮียจะบีบอะไรตั้งหนาวะ เฮ้ย กูว่าแล้ว เอเวน คือไม่ได้ยิงแล้วมึงอะของแม่งอย่างเยอะ สงสัยจะไม่ได้ใช้มั้ง อะไรของมัน <laughs> มึงเห็นเพื่อนจอดด้วยน่ะ มึงไม่ไปจอด ไอ้เหี้ย เอาเอา ว่าเรายิงตายอะมาเนี่ย เอาเอา เอามึงไปไหนนะกูก็ไปอะ <laughs> เฮ้ยยังปั่น นั่นนะนั่นนะ เดี๋ยวก็โดนสอยตกรถกูว่า ดู มันจะขี่ไม่เลิกอีกนะ หนวกหูรถคันนี้มากเลยสัตว์เอ้ย เอามองหน้ามองหน้า โอ้ใครจะไปกับมึงวะ เฮ้ยรถข้างหลังไอ้สัตว์ รถรถรถ จอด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  เฮ้ย ว่าแล้ว <laughs> จับซอก เฮ้ยมึงลงดิเฮ้ยลงดิ เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้ ไอ้เหี้ยไม่กูยังแม่นอ่ะ ไอ้เวน เหี้ยโคตรแม่นอ่ะว่า <laughs> เอ็นมาแล้ว <laughs> ว่าแล้วแม่งของโคตรเยอะ ยังไม่ได้ใช้เลยสัตว์เอ้ย เป็นเป็น เฮ้ย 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 โอ้โหกระตุก สัตว์โคกระตุก กลัวไหมกลัวไม่รอดว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราชุบโล อย่าเพิ่งหมดนะขวดนะไอ้สัตว์ เฮ้ย ระเบิดปะวะเฮ้ยสัตว์ระเบิด เฮ้ย เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย ปืนยังไม่ได้ลั่นสักนัดเลย เออ นี่ครั้งแรกเลยนะครับ เพิ่งได้สัมผัส ปืนนี่แม่งยังกับม้าดีดชิบหายเลยปืน
Nope.
ได้เลย มีใครมั้ยน่ะโอ้มีโอ้โหไอสัตว์โคตรเยอะ ไอสัตว์มีลงบ้านเดี๋ยวกูได้เฮ้ยกูรอด เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โหเมียโคตรเยอะ เฮ้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยอยู่พี่อยู่พี่ เฮ้ยสกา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  เก็บอะไรมาเยอะแยะไว้สัตว์ โอ้โห ให้ดับลงตรงนี้ด้วย ตอนนี้มีใครมาวะ นั่นไงกูว่าแล้ว ฮัลโหล โห เดี๋ยวมันเห็นเราแล้ววะ เฮ้ย ไปเลยเพื่อน โอ้ย ไอ้เหี้ยอย่างแม่น เอ เค เอส ไม่น่าไปลองเลยไม่น่าไปห้าวเลยเมื่อกี้ เฮ้ยวงมา เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวพี่หน้าเราไปยิงเขาด้วยนะเมื่อกี้ ส่วนเพื่อนส่วนมัน นี่มันเป็นภาระเขาจริงๆนะ เฮ้ยเรียบร้อยบอกแล้ว เอ เค ด้วย สองเม็ดล่วงอ่ะ จบว่า ที่สาม เออ โอเคครับเป็นไงบ้างครับผม <laughs> คลิปนี้คงน่าเบื่อแน่นอนนะฮะ เฮ้ยก็ดูนะครับดูเลเวลที่ผมเล่น ผมเพิ่งเล่นจริงๆยิงก็ยิงไม่เป็นเลย <laughs> โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe ไว้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็น PUBG อีกต่อไปไปละบาย